ปัญหาจากความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนมากมาย มีคณะกรรมการหลาย ๆ ชุดที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือและเยียวยา เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แห่งนี้ให้ดีขึ้น และหนึ่งในนั้นก็มีโครงการที่เกิดจากความคิดของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดปัตตานี ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เกิดเหตุการณ์วิกฤต หรือที่เรียกกันสั้น ๆ ว่าชุดน้ำเย็น เราจะมาฟังแนวความคิดแล้วก็เป้าหมายจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกันดูครับว่า โครงการดีๆ โครงการนี้เนี่ยจะช่วยอะไรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แห่งนี้ได้บ้าง
ออพอเกิดเหตุการณ์เราเรียกว่าเหตุการณ์วิกฤตเนี่ย
ครับ
ในแต่ละพื้นที่เช่นเหตุการณ์ที่บ้านกะหยีแล้วก็หมู่บ้านอื่นๆที่เกิดลักษณะแบบนี้ คือมันเกิดความร้อน
ครับ
นะฮะ หมู่บ้านหรือพื้นที่ที่มีวิกฤตเนี่ยมันมันถ้าเทียบอุณหภูมิประหลอดวัดเนี่ยน่าจะถึงร้อยองศา
ครับ
ทีนี้ ถ้าลำพังเนี่ยจะมีเฉพาะกระบวนการยุติธรรมอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
เพราะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบในแง่ความรู้สึกจิตใจ
ครับ
ถ้าจิตใจร้อนรุ่มเนี่ยถึงจะไปเยียวยาด้านอาชีพเรื่องรายได้อะไรก็ตามเนี่ย ก็ไม่น่าจะ จะจะทำให้ความความร้อนเนี่ยลดลงไปก็มานั่งคิดว่าเออทางอย่างเงี้ย เราคงต้องมาช่วยกันถอดสมการละสมการดับความร้อน
ฮะ
ให้ให้เย็นลงก็เลยเราก็เลยมาคิดเอาทางนี้เรามาตั้งชุดน้ำเย็น
ครับ
นะชุดน้ำเย็นทีนี้น้ำเย็นก็ประกอบด้วยอะไรบ้าง
ฮะ
หนึ่งเนี่ยก็คือการสงเคราะห์ การให้สงเคราะห์เยียวยาเนี่ยเป็นประเด็นที่หนึ่ง สองเนี่ยก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งก็แยกเป็นสามส่วนนะฮะหนึ่งก็คือด้านของของร่างกาย ด้านร่างกายเช่น เช่นถ้ารับบาดเจ็บเนี่ย จะดูแลกันยังไง นะครับสองในด้านจิตใจ
ครับ
นะในด้านจิตใจเพราะว่าจะเอาร่างกายเยียวยาไม่ได้ด้านใจทีเนี้ยส่วนที่สามเนี่ยด้านปากท้อง นะด้านปากท้องก็มา
ครับ
มามาคิดกันส่วนที่สองคือครอบครัว ยกตัวอย่างว่า ถ้าสมมติว่ามีคนหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บแล้วแต่บังเอิญว่าเป็นกำลังหลักของครอบครัวเนี่ย
ครับ
แล้วเราให้ไปเยียวยาเฉพาะคนเนี้ย
ฮะ
ตามหลักเกณฑ์เนี่ยแล้วครอบครัวเขาอยู่ยังไง
อืม
อ่านะอันที่หนึ่งเพราะนั้นต้องไปดูที่ครอบครัวด้วย
ครับ อืม การเยียวยาบาดแผลทางจิตใจและความรู้สึก คือภารกิจที่จะต้องดำเนินคู่กับการเยียวยาทางกายภาพของผู้ได้รับผลกระทบจากปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้ชีวิตของคนเหล่านี้กลับมามีรอยยิ้มอย่างปกติสุขโดยเร็วที่สุดอีกครั้ง
ต้องมีกระบวนการเข้าไปพัฒนาคุณภาพชีวิตคนทั้งหมู่บ้าน
ครับ
ในภาพรวมด้วยส่วนต่อไปก็คือองค์คาพยพก็คือสิ่งสาธารณูปโภคศูนย์ประการ
ครับ
เช่นถนนหนทางประปาไฟฟ้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้างที่จะต้องปรับปรุงหรือพัฒนาอีกนะแต่ว่ากระบวนการที่เราทำเนี่ยเราจะทำแบบครบวงจร คือ เริ่มตั้งแต่การเตรียมความพร้อม
ครับ
แล้วก็กระบวนการเข้าไปยาแล้วก็สุดท้ายว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย ความต่อเนื่องคืออะไรเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำเป็นกระบวนการคือแผน
ครับ
เป็นแผนพัฒนาทั้งพัฒนาตัวบุคคลครอบครัวแล้วก็หมู่บ้าน
ครับ
แต่ว่าการพัฒนาเนี่ยมีหลักสำคัญข้อหนึ่งก็คือ การมีส่วนร่วม ของกระบวนการประชาชนคือชาวบ้าน
อืม
เป็นอันดับแรก
ครับ
ราชการเนี่ยจะเข้าไปเสริมให้
ฮะ
โดยเอาความต้องการที่ปรากฏในแผนนั้นเข้ามา
ครับ
แล้วการลงไปเนี่ยไปเป็นทีมบูรณาการอันนี้คือ คือประโยชน์จากการตั้งชุดนี้ขึ้นมา
ครับ
เป็นการกระบวนการวางแผนที่ครบสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำอย่างที่บอกไปแล้วแล้วก็เป็นการบูรณาการเชิงเอกภาพ
ครับ ฮะ
นะแต่ทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายก็คือเป็นน้ำเย็นเข้าไปลูบ
ท้ายที่สุดแล้วโครงการน้ำเย็นที่เกิดขึ้นเพื่อชโลมดับทุกข์ร้อนในใจของเหยื่อผลพวงจากปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะสำเร็จผลมากน้อยแค่ไหน คงไม่ดีเท่ากับการเร่งคืนสันติสุขให้กลับมาปรากฏในดินแดนปลายด้ามขวานแห่งนี้โดยเร็วที่สุดอีกครั้ง ไพศาลรัตนะ ทีมข่าวระวังภัยรายงาน